สวัสดีครับ FC Captain MUAL2027 มารับชมเครื่องบินแบบ B1 กันที่สนามบินอู่ตะเภากันนะครับ อันนี้เป็นเกมนะครับ ไม่ใช่ของจริงนะ เป็นเกม Microsoft Flight Simulator 2024 นะครับ มาดูเครื่องบินแบบ B1 บินโชว์ให้ดูที่ท่าอากาศยานอู่ตะเภากันนะครับ ถ้าเรามีสักเครื่องนะ จะสุดยอดเลยนะครับ แต่ซื้อมาแล้วไม่รู้ว่าจะมีลูกระเบิดใช้หรือเปล่า <laughs> อาจจะไม่พอนะครับ เครื่อง B1 เนี่ย ท่านที่อยากจะชม B2 ผมไม่สามารถที่จะเอามาเล่นได้นะครับใน Microsoft Flight Simulator 2024 ผมเทคออฟไม่ขึ้นจากสนามบิน แต่ B1 นี่สามารถบินได้นะครับ หรือท่านใดถ้าชมแล้วชอบใจจะโดเนทให้ Captain MUAL เพื่อจะไปซื้อเครื่องบิน B2 ที่นำมาใช้กับ Microsoft Flight Simulator 2020 ก็ยินดีนะครับ เครื่องเขาแรงจริงๆเลยอ่ะ เครื่องนี้ เห็นไหมครับ บินผ่านแผงก็ได้ด้วย สุดยอดครับ